ขนาดห้องก็อยู่ที่3คูณ3เมตร50นะครับ รายละเอียดตั้งแต่พื้นเลยนะครับ detail เดียวกันนะครับทุกฟังก์ชันเลยนะครับยกเว้นห้องครัวกับห้องน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมครับมีอยู่1ห้องนะครับ ห้องนอนที่3จะอยู่ตรงฟังก์ชันติดกับห้องครัวครับอยู่หลังบ้านนะครับห้องครัวตรงนี้ก็ขนาดอยู่ที่3คูณ3เมตร50นะครับ เรามาชมห้องนอนกันก่อนนะครับ detail เดียวกันหมดเลยนะครับตั้งแต่ประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ช่องแสง2ด้านนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าจะอยู่ตรงล็อกข้างของตัวบ้านครับอยู่ด้านข้างของตัวบ้านได้หน้าต่าง2ช่องเลยนะครับ เรามาชมมุมตรงข้ามกันนะครับ ขนาด3คูณ3เมตร50นะครับ ประตูตรงนี้ก็ลงไปยังหลังบ้านนะครับตอนนี้ก็กำลังต่อเติมนะครับในส่วนของหลังบ้านนะครับน่าจะเป็นเฉลียงหลังบ้านโซนซักล้างนะท่านผู้ชม มีบันไดลงไปนะครับนี่3ขั้นนะครับ ประตูเป็นประตูไม้สังเคราะห์นะครับกันน้ำได้นะครับบานทึบ มีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกนะครับกั้นด้วยฉากปูนนะครับระหว่างโซนแห้งโซนเปียกโซนแห้งอยู่ด้านนอกโซนเปียกอยู่ด้านในนะครับกระเบื้องก็เป็นกระเบื้องปูพื้นขนาด40x40ผิวหยาบนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่อำเภอนางรองครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมารีวิวบ้านทรงปั้นหยาคอนเทมโพรารีสวยๆให้ดูนะครับเป็นแนวทางเป็นไอเดียนะครับบ้านหลังนี้ก็มีมูลค่าที่1,200,000 บาทนะครับเป็นบ้านดูเหมือนเล็กแต่ไม่เล็กนะครับท่านผู้ชม74 ตารางเมตรนะครับรวมเฉลียงหน้าบ้านด้วยนะครับฟังก์ชันห้องนอนเยอะมากเลยนะครับ3ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวเฉลียงหน้าบ้านนะครับ ด้านหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ7 เมตรลึก10 เมตรนะครับ เป็นบ้านสไตล์ contemporary นะครับปั้นหยานะครับในส่วนของหลังคาจะเป็นหลังคาซีแพคโมเนียนะครับสีน้ำตาลตัวบ้านจะเป็นการทาสีในส่วนของเป็นสีครีมนะครับ แล้วก็ตัดตกแต่งในส่วนของมุมบ้านด้วยไม้ฝาเทียมทาสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ด้านหน้าก็มีการ ตกแต่งเสาเฉลียงหน้าบ้านให้มีขนาดใหญ่แล้วก็กรุด้วยกระเบื้องลายหินธรรมชาตินะครับเป็นกระเบื้องลายหินทรายประมาณนี้นะครับมีอยู่2ต้นนะครับ เฉลียงก็มีขนาดอยู่ที่ประมาณ2เมตรคูณ3เมตร50นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าบ้านหลังนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมฟังก์ชันแรกกันนะครับก็คือเฉลียงหน้าบ้านนะครับก็มีขนาดอยู่ที่3เมตร50คูณ2เมตรนะครับเป็นเฉลียง กึ่งกลางแจ้งกึ่งในร่มนะครับมีชายคา มีหลังคานะครับ ในส่วนของการตกแต่งเสาหน้าบ้านจะเป็นเฉลียง จะเป็นเสาตกแต่งนะครับตกแต่งให้มีขนาดใหญ่แล้วกรุด้วยกระเบื้องลายหินธรรมชาตินะครับมีอยู่2ต้นนะครับเป็นเสาตกแต่งนะครับแล้วก็มีม้านั่งปูนนะครับ กรุด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีดำนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันใกล้ๆกันนะครับ บันไดมีอยู่3ขั้นนะครับในส่วนของทางเข้าตัวบ้านนะครับ มุมบันได PVC มีให้ทุกขั้นเลยนะครับสีน้ำตาลนะครับ พื้นกระเบื้องก็เป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับ40x40ลายไม้ผิวหยาบนะครับ อันนี้จะเป็นเสานะครับใกล้ๆนะครับ ด้านบนก็ได้ฝ้ายิปซัมกันชื้นนะครับยิปซัมฉาบเรียบโคมไฟซาลาเปา1โคมนะครับ มานั่งปูนนะครับ ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้ก็จะกรุด้วย ไม้ฝาเทียมนะครับแล้วก็ทาสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับเป็นสีน้ำตาลสไตล์มินิมอลนะครับตัวบ้านก็จะเป็นสีชมพูโอรสนะครับ มีตกแต่งอยู่2จุดนะครับตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าตัวบ้านเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในกันนะครับ เข้ามาก็จะเจอในส่วนของ ห้องโถงนะครับเป็นฟังก์ชันแรกนะครับ ห้องโถงเป็นฟังก์ชันแรกของ ในส่วนของฟังก์ชันด้านในของตัวบ้านนะครับมีขนาดอยู่ที่3.50 เมตรคูณ4.50 เมตรนะครับ ปลอดโปร่งโล่งนะครับ แล้วก็ผนังก็เป็นโทนสว่างเช่นเดียวกันนะครับ ผนังเป็นโทนสว่างนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นโทนสีครีมนะครับ ในส่วนของ พื้นนะครับเราดูละเอียดตั้งแต่พื้นเลยนะครับกระเบื้องแกรนิโต้นะครับขนาด60 x 60สีครีมนะครับลายหินอ่อน แล้วก็ขอบพื้นก็ตกแต่งให้เรียบร้อยด้วยบัวพื้น PVC ลายไม้สีน้ำตาลนะครับ ในส่วนของช่องแสงก็จะมีหน้าต่างนะครับแล้วก็ประตูบานใหญ่นะครับเป็นประตูเข้าออกของบ้านหลังนี้เลยนะครับ ติดตั้งม่านโดย SR ผ้าม่านนะครับเป็นม่านตาไก่ ม่าน2ชั้นม่านโปร่งกับม่านทึบนะครับสวยงามทีเดียวนะครับ ขอบคุณเจ้าของบ้านด้วยครับที่เรียกใช้ SR ผ้าม่านนะครับ อีกมุมหนึ่งของห้องโถงนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นห้องโถงที่มีขนาดใหญ่นะครับ มุมตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามในส่วนของทางเดินไปยังในส่วนของ ห้องน้ำห้องนอนที่2แล้วก็ห้องนอนที่3แล้วก็ห้องครัวนะครับห้องครัวอยู่ด้านหลังนะครับ จะมีทางเดินเล็กๆตรงนี้นะครับประมาณเมตรหนึ่งนะครับเดินไปยังในส่วนของห้องต่างๆนะครับที่พูดไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมฟังก์ชันห้องนอนห้องแรกกันครับมีอยู่3ห้องนอนนะครับ อยู่ในส่วนของด้านหน้าเลยท่านผู้ชม ด้านหน้าตัวบ้านเลยนะครับเราดูได้แต่ประตูนะครับเป็นประตู บานทึบนะครับลายไม้นะครับ ขนาด80สูง2เมตรนะครับ ขนาดห้องก็อยู่ที่3คูณ3เมตร50นะครับ และละเอียดตั้งแต่พื้นเลยนะครับ detail เดียวกันนะครับทุกฟังก์ชันเลยนะครับอยู่เป็นห้องครัวกับห้องน้ำนะครับ ในส่วนของบัวพื้นแล้วก็ผนังนะครับ detail เดียวกันนะครับช่องแสงก็ได้หน้าต่าง2ช่องนะครับ นี่ครับ เป็นบ้านที่มีขนาดเล็กแต่มีฟังก์ชันเยอะนะครับในส่วนของห้องนอนมีทั้ง3ห้องเลยนะครับ ถือว่าจัดสรรในส่วนของพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านได้อย่างลงตัวทีเดียวนะครับท่านผู้ชม อีกมุมหนึ่งนะครับของห้องนอนนะครับ ด้านบนก็ได้ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับโคมไฟซาลาเปา1โคมนะครับ อันนี้คือห้องนอนห้องแรกนะครับ เราไปดูส่วนของห้องนอนห้องที่2นะครับ ห้องนอนห้องที่2ห้องนอนที่3นะครับ ตรงนี้ก็ detail เดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชม ขนาดก็จะเล็กลงมานะครับ3เมตร50 คูณ 3นะครับได้ช่องแสงหน้าต่างบานเดียวช่องเดียวนะครับเพราะว่าอยู่ตรงล็อกกลางของตัวบ้านนะครับ รายละเอียดเดียวกันหมดเลยนะครับตั้งแต่พื้นนะครับจนถึงฝ้านะครับ นี่ครับ ด้านบนก็ได้ซาลาเปา1โคมนะครับฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับ โอเคครับเราไปดูส่วนของห้องนอนที่3กันนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมครับมีอยู่1ห้องนะครับ ห้องนอนที่3จะอยู่ตรงฟังก์ชันติดกับห้องครัวครับอยู่หลังบ้านนะครับห้องครัวตรงนี้ก็ขนาดอยู่ที่3 คูณ 3 เมตร 50นะครับ เรามาชมห้องนอนกันก่อนนะครับ detail เดียวกันหมดเลยนะครับตั้งแต่ประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ช่องแสง2ด้านนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าจะอยู่ตรงล็อกข้างของตัวบ้านครับอยู่ด้านข้างของตัวบ้านได้หน้าต่าง2ช่องเลยนะครับ เรามาชมมุมตรงข้ามกันนะครับ ขนาด3 คูณ 3 เมตร 50นะครับ ด้านบนก็ได้ ซาลาเปา1โคมนะครับ ตรงนี้ก็ได้ทุกฟังก์ชันเลยนะในส่วนของห้องนอนนะครับ สวิตช์แล้วก็ปลั๊กอยู่ด้านล่างนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเราไปในส่วนของห้องครัวครับอยู่ฟังก์ชันด้านหลังนะครับขนาดก็บอกไปแล้วนะครับ เรามาดูตั้งแต่พื้นกันครับก็จะเป็นพื้นกระเบื้อง ลาย หินธรรมชาติผิวหยาบ60 คูณ 60นะครับ ในส่วนเคาน์เตอร์เป็นทรง L อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม standard นะครับบ้านทุกหลัง กระเบื้องก็ตกแต่งเป็นกระเบื้องสไตล์โมเดิร์นนะครับ ในส่วนของหน้าบานนะครับ top จะเป็นกระเบื้องแกรนิโตสีดำนะครับ top เคาน์เตอร์นะครับ หน้าบานก็เป็นบานซิงคู่นะครับเป็นไม้นะครับ บานซิงคู่ลายไม้นะครับ มีอยู่2ช่องนะครับ คิ้วสแตนเลสสีดำนะครับตกแต่งมุมเคาน์เตอร์นะครับกระเบื้องกันเปื้อนผนังก็เป็นกระเบื้องเช่นเดียวกันกับหน้าบานเลยนะครับได้ช่องแสง2ด้านนะครับ มีซิงค์ล้างจานให้2หลุมที่พักจาน1ที่นะครับ เรามาชมมุมอีกมุมหนึ่งของห้องครัวนะครับ มีปลั๊กให้ครับท่านผู้ชม ปลั๊กตรงนี้นะครับ ตู้คอน sumer ก็อยู่ตรงห้องครัวนะครับ ด้านบนก็ได้โคมไฟซาลาเปา1โคมนะครับฝ้ายิปซัมฉาบเรียบ ประตูตรงนี้ก็ลงไปยังหลังบ้านนะครับตอนนี้ก็กำลังต่อเติมนะครับในส่วนของหลังบ้านนะครับ น่าจะเป็นเฉลียงหลังบ้านโซนซักล้างครับท่านผู้ชม มีบันไดลงไปนะครับนี่3ขั้นนะครับ ประตูเป็นประตูไม้สังเคราะห์นะครับกันน้ำได้นะครับบานทึบ บ้านหลังนู้นสวยงามมากท่านผู้ชมไม่รู้บ้านใครนะครับเหมือนกำลังสร้างเสร็จใหม่ๆเลยครับไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ครับ ต่อไปดูส่วนของฟังก์ชันห้องน้ำเป็นฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ ขนาด2.50 เมตรคูณ2นะครับ มีการแบ่งโซนแห้งโซนเปียกนะครับกั้นด้วยฉากปูนนะครับระหว่างโซนแห้งโซนเปียกโซนแห้งอยู่ด้านนอกโซนเปียกอยู่ด้านในนะครับกระเบื้องก็เป็นกระเบื้องปูพื้นขนาด40 คูณ 40 ผิวหยาบนะครับ โซนแห้งก็มีอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือชนิดแขวนนะครับ แล้วก็ในส่วนของชักโครกคือพีทนะครับ กระเบื้องบุผนังนะครับ สีสันประมาณนี้นะครับ บุถึงฝ้าเลยนะครับทุกด้านของห้องน้ำเลยนะครับ ตรงนี้เป็นช่องแสงนะครับช่องระบายอากาศหน้าต่างบานเกล็ดบานซ้อนกระจกพ่นฝ้ามุ้งลวดก็มีให้นะครับเหล็กดัดไม่อยู่ในงบนะครับ ส่วนเปียกก็ได้ rain shower hand shower เครื่องเติมน้ำอุ่นนะครับ ตรงนี้เป็น floor drain นะครับ ท่อน้ำทิ้งนะครับ ฉากปูนนะครับหนา10 เซนนะครับ อันนี้จะเป็นคิ้ว PVC นะครับ กระจกเงานะครับ ด้านบนก็เป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบกันชื้นช่อง service มีให้1ช่องนะครับโคมไฟดาวไลท์ LED 4 นิ้ว 1 โคมนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดของห้องน้ำนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ วันนี้ก็มารีวิวบ้านสวยๆนะครับขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่กรุณานะครับ ใจดีให้รีวิวบ้านหลังนี้เป็นแนวทางไว้เป็นไอเดียนะครับแล้วก็เรียกใช้บริการ SR ผ้าม่านมาติดตั้งม่านให้กับบ้านสวยๆหลังนี้นะครับขอบคุณไปอย่างสูงเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ EP หน้านะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไอเดียการสร้างบ้านหาช่างสร้างบ้านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ